สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเก๋ๆเช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะ เดินทางออกมาพูดคุยกับลูกค้าคูโบต้านะคะ ที่ซื้อโดรนการเกษตรจากคูโบต้าไปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จะเข้ามาพบพ้อนะคะ และก็พามาเบิ่งบรรยากาศชิลๆค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะมื้อนี้นั่งไทยกับบามาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนำกันเลยนะคะ ไปเลย สวัสดีค่ะลูกค้าซื้อวัดจังไดค่ะ
ครับนะครับ ผมชื่ออดิศรครับ อดิศรพ่อพุทธานนท์
ค่ะวันนี้เนาะค่ะเนาะเกได้เดินทางออกมาพูดคุยกับลูกค้านะคะ ที่ใช้งานจริงนะคะโดรนการเกษตรเนาะค่ะเนาะของคูโบต้านะคะ ของเฮานี่มีรุ่นใดนะคะนี่ที่อยู่ด้านหน้า
ตัวนี้จะเป็น KD1
ค่ะแต่ก็ตัวนี้
เป็นที่10ครับ
ตัวนี้คือตัวก่อนหน้าเนาะค่ะเนาะอันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเนาะค่ะเนาะเป็นหยังเฮาคือได้เลือกใช้โดรนการเกษตรของคูโบต้าค่ะเฮาเคยได้ไปศึกษาหาข้อมูลอยู่ไสมาก่อนบ่
ก็มันก็เป็นการพ่นยามันต้องใส่อยู่แล้ว
ค่ะ
ในการทำนา
ค่ะ
แล้วเราก็จ้างเขาอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่าเราจ้างเขาเราใส่เขาส่วนตัวเขาเองมันก็จะดี
ค่ะ
มันจะละเอียดมันจะทำงานได้คุ้มค่ากว่ากัน
โอ้ก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะอันนี้เฮาซื้อมาโดนปานใดล่ะค่ะสำหรับ KD1
KD1 นี่ ออกมาเดือนตอนเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่
อ๋อเดือนกุมภาที่ผ่านมาปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะปีนี้
ปีนี้
อ๋อปีนี้เนาะค่ะเนาะโอ้เบิ่งจากการใช้งานนี่คือสิมีงานทุกมื้อแม่นบ่ค่ะ
ก็ไปทุกมื้อครับ
เนาะค่ะเนาะแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนี่คือตัวที่10 เนาะค่ะเนาะตัวนี้เฮาซื้อ
ที่ 10 เพิ่งออกมาได้2
ประมาณช่วงใดคะ
เดือนเนี่ยครับ
โอ้2 เดือนที่แล้วนี่เองเนาะค่ะเนาะโอ้จากเบิ่งการทำงานก็คือสิแบบ คุ้มค่าแม่นบ่ค่ะการใช้แบตเตอรี่ ต่องานหนึ่งนี่ใช้ได้โดนบ่ค่ะ
ก็ถือว่าพอดีครับพอดีกับงานพอดีกับหน้าเขตบ้านเฮา
ค่ะ โอ
มันเป็นห้น้าแปลงบ่ใหญ่
ค่ะ
ส่วนมากก็5 ไร่10 ไร่ 15 ไร่
ค่ะ อาค่ะ
หน้าบ้านเฮานี่มันบ่แม่นหน้าแปลงใหญ่แบบทางภาคกลาง
ค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะใส่ตัวน้อยๆราคาก็ถูกตังดีนำแล้วก็ซอกแซกบินละเอียดดี
ค่ะอ๋อก็เลยเลือกที่จะใช้ตัว อ๋อค่ะ อาค่ะ ใน
คล่องโต
ค่ะเป็นหยังเราคือได้เลือกซื้ออีกตัวหนึ่งค่ะตอนแรกเรามีตัว KD1 ตัวเดียวเนาะ
ก็คือหลักๆตอนแรกที่แรกน่ะยังบ่ทันมีความคิดว่าจะไปเฮ็ดรับจ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอเรามีใช้ส่วนตัวแล้วมันก็นาข้างเคียงก็บอกว่าเฮ็ดให้นำแหน่เฮ็ดให้นำแหน่
อื ม
พอเฮ็ดให้นำแหน่ปุ๊บหลายคนต่างคนต่างบอกมาปุ๊บ
ค่ะ
มันก็เริ่มบ่ทัน
โอ้เริ่มบ่ทันค่ะ
พอมันเริ่มบ่ทันมันก็ติดทั้งของเจ้าของติดทั้งของลูกค้าไปนำ
ค่ะ
เราก็ต้องเอาอีกตัวหนึ่งมาคู่กัน
อ๋อ
แล้วก็แยกกันไป
อ๋อแยกกันไปเนาะค่ะเนาะก็คือเราจะมีทีมงานของเราไปรับจ้างอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน
คูโบต้ามหาสารคาม เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน เยี่ยม